สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน ซึ่งวันนี้เรามีเรื่องราวที่จะมาพูดคุยกันหลายเรื่องด้วยกัน แต่ว่าอย่างไรก็ตาม เราจะพูดทั้งหมดเลยทีเดียวก็คงไม่ได้ เราก็ต้องมาค่อยทยอยคุยทีละเรื่องสองเรื่อง เอาเรื่องแรกก่อนก็แล้วกันครับ เรื่องแรกของการทำงานเนี่ย แน่นอนที่สุดครับ หลักการทำงานที่ดีที่สุดเนี่ย เขาบอกว่าคุณต้องมีสามอย่างต่อไปนี้ครับ อย่างแรกคือเรื่องของจิตใจครับ เขาบอกว่าคุณจะทำงานให้ประสบความสำเร็จเนี่ย คุณจะต้องมีจิตใจที่ดี คิดแต่สิ่งดีๆ แล้วมันก็จะส่งผลต่อเรื่องที่สอง คือเรื่องของความคิดครับ นั่นหมายความว่านอกจากคุณมีความ มีจิตใจที่ดีแล้ว ความคิดของคุณ คุณก็ต้องคิดในสิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์ คิดในทางสร้างสรรค์ คิดแล้วทำให้ คนอื่นเขามีความสุข ตัวเองก็มีความสุขด้วย และนอกจากนั้นคุณจะทำอะไรได้สำเร็จเนี่ย นอกจากคุณจะมีจิตใจที่ดี ส่งผลต่อการมีความคิดที่ดีแล้ว ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณทำอะไรสำเร็จได้ครับ ประการที่สามคือคุณจะต้องมีความสามารถด้วย คนที่มีความสามารถคือคนที่มีปัญญา ปัญญาที่ว่าเนี่ยเป็นปัญญาที่สามารถในการแก้ปัญหา คนที่ไม่มีความรู้ คนมีความรู้เขาอาจจะมี มี มีโอกาสที่จะ จะคิดอ่านอะไรได้ ได้ดี มากกว่าคนที่ไม่มีความรู้ เพียงแต่ว่า คนที่มีความสามารถเนี่ย บางครั้งเขาอาจจะไม่ได้มีความรู้หรอก แต่เขาสามารถแก้ปัญหาด้วยได้ด้วยเหตุผล พูดง่ายๆก็คือคนที่มีปัญญาคือคนที่มีเหตุผลในการแก้ปัญหา จะสังเกตว่าจากประสบการณ์ชีวิตของหลายๆคนนะที่เขาไม่ได้ได้มีความรู้อะไรมากมาย ไม่ได้จบสูง จบตรีจบโทจบเอก แต่เขาสามารถเลี้ยงชีพด้วย ด้วยความสามารถของเขาได้ ความคิดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยฝากทุกท่านเลยครับ เรื่อง เรื่อง เรื่องจิตใจ เรื่องความคิดเนี่ยสำคัญนะ แล้วก็เราสามารถที่จะทำอะไรได้สำเร็จได้ หากเราคิดดีทำดี คิดดีชีวิตต้องดีแน่นอนครับ อันนี้เป็นสัจธรรมแห่งความจริง ฝากทุกท่านนะครับว่าถ้าเราทำสิ่งอะไรยากๆได้สำเร็จนั่นแหละคือความสามารถของเรานะครับ วันนี้ขอเพียงแค่นี้ก่อนก็แล้วกันครับ ขอบคุณครับ